CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่นี่เลยนะทุกคน ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องนะตามกฎหมายนะ เพจแท้เพื่อตามหลักแสนนะทุกคน มีบริการรับเติมเกมมากมายอะรวมถึง FC MOBILE ของเราด้วยนะทุกคน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้จะมารีวิวรหัส สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็ราคาในเฟซตอนนี้ค่อนข้างตกนะ ไอพวกราคา ไอพวกรหัส over ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหกเนี่ยคือตกยับเลย ก็เลยเหลือราคาแค่นี้มา อย่างแรกที่เราเห็นใน ไอ ดี นี้ก็คือ over ทีมเนี่ย ร้อยสิบห้า นะ แล้วก็เงินเหลือ สิบสาม ล้าน อันนี้น้อยไปหน่อย เวล ห้าสิบ อันนี้ก็กลางๆอ่ะ ถือว่าเล่นไม่เยอะแต่ได้ขนาดก็ถือว่าสุดละ มา เดี๋ยวดูที่ตลาดกันดีกว่า ตลาดนะ ตัวที่ขายจะมีเป็นเดียโก้ฟอรันกับลิทเจมนะ ก็สองตัวรวมกัน อ่า จะอยู่ที่ สามพัน เอ็ม หักภาษีไป สองพันเจ็ดร้อย ก็จะมีประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย เอ็ม นะ ก็ย่อยได้อะอันนี้คือย่อยได้สำหรับบัญชีที่เชื่อมเป็น อี เอ นะ หมดห่วงเรื่องการดึงนะโยกแล้วเรียบร้อย โอเค รหัส ร้อยสิบห้า มีชาบี้เฮอร์นังเดส แฮมซิกเติมพาร์ทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูพาร์ทดีกว่า ตันยัง พาร์ท อุ้ย แล้วเขาเอาแต้ม เอ็ม ซี Point ไปไหนหมดเนี่ย แต้ม เอ็ม ซี Point เหลือศูนย์เลยนะ มา มีชาบี้ มีคีนะ แล้วก็ไอ้นี่นะแฮมซิก อย่างที่บอกไป เซเรโต ไอตัวนี้ เห็นเขาบอกว่า buff เป็นร้อยสิบมั้ง ก็ถ้าเป็นร้อยสิบ ตอนนี้เป็นนี่ฮะ อ่า ตอนนี้เป็นร้อยแปดนะ ก็ over ร้อยสิบสอง ถ้าเป็นร้อยสิบก็น่าจะร้อยสิบสี่ ก็อาจมีลุ้นร้อยสิบหกนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองเอาเบิร์นใส่ดีกว่า เดี๋ยวลองเอาตัวสำรองที่มันไม่จำเป็นออก ดูดิว่ามันจะขึ้นร้อยสิบหกได้ไหมโอเค ไม่ได้นะ ยังไม่ร้อยสิบหกมา กองหน้าเป็นเดียโก้โฟรันคู่กับโอบาเบยองนะ แล้วก็กองกลางเป็นแชกี้ ด้านหลังเป็นฮินคาปี้ เบิร์น เบเคนบาวเออร์ ดูเด็ก ลิทเจม แล้วก็สำรองมีเป็นเซโรเบโตนะ ก็ใส่ไว้สำรองไป อ่ะ เอ้ย ร้อยสิบหกแล้วว่ะ เอาเรื่อง บาโคล่าจากพาร์ทนะ ซึ่งรหัสนี้เติมไปสองพาร์ทเลย โรนลโดร่างหายากนะ แล้วก็กูตีไอเนี่ย ที่มันจะเพิ่ม over เนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้อะไม่รู้ชื่อ มีดีเคอาร่างหายากด้วย ก็รวมๆแล้วคุ้มฮะรหัสนี้ เดี๋ยวผมพามาดูกิจดีกว่า มาเอ้ย rank เนี่ย เดี๋ยวว่า rank แชมป์หมดทุกโหมดนะทุกคน ก็จะได้รับเพชรอาทิตย์ละประมาณ สามพัน เพชรนะจาก rank จาก rank หนึ่งอัน จาก rank หนึ่งบทอะแล้วก็สำหรับลีกนะ ลีกรหัสนี้อยู่ลีกอิสอิสซาร่าทีเฮนะ ก็คือลีกคนไทยนั่นแหละ เดี๋ยวนะ ก็คือมีแค่กดคือนี่ทุกคน ถ้า on เกินสิบวันเขาก็เตะนะ ก็คนก็กำลังว่างอยู่นะ สำหรับลีกเวลหกสิบเก้านะ ถือว่าเยอะมากจัดทัวร์นาเมนต์ลีกทุกวันนะ ได้รับเพชรไอ้นี่อ่า สัปดาห์ละ ลีกเราอยู่ไหนวะ สัปดาห์ละหมื่นเพชรน่ะ อยู่อันดับหนึ่ง ถือว่าดีมากๆอะลีกนี้ ก็ร้อยสิบหกอะตันสุดในเกมตอนเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาทได้งบนี้ถือว่าคุ้มนะ บอกแล้วเป็นรหัสซื้อมาแบบพร้อมเล่นจัดๆอะ แต่ว่าชาบี้อะเอ้ย เออใช่ มีอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอะไร ไอ้ใช่ป่ะ แต้ม แต้มกัปตันนะ แต้มกัปตันมีพัน ไม่ตีไปเลยสองพันเนี่ยเพราะย่อยเอนี่อยู่ด้วยฮะตัวไกลเนี่ย มีสองพันแต้มมาเศษ เยอะจัดอะ เนี่ยบอกเลยว่าแลกได้หลายตัว มา มาดูชุดรหัสนี้ดีกว่า มีสูตรไหมเนี่ย อาจจะไม่มีอะ มีชุดแรกนันล็อก ชุดที่อุทิศเยาก็ปีนี้ เอ้ยยี่ห้าอ๋อ ปีนี้ ก็มีแค่นี้ชุดนะ อีโมจิ อ่า มีแค่ของสลาตันนะทุกคนที่มันดีๆ ที่แบบมันหายากหายากแร่ๆหน่อย สำหรับกิจกรรมไม่รู้เขาเล่นไปหรือยังนะ ก็ถ้าเขายังไม่เล่นสามารถเคลียร์ได้อีก เล่นไปแล้วนะ ของอันนี้ยังเล่นไม่ครบนะทุกคนสามารถหาแต้มได้อีกนะ ก็จะมีแต้มประมาณ สี่พัน กว่าแต้ม สามพัน ได้เลย ถ้าตั้งใจเก็บไปดี แกลเลอรี่ สามารถแลกแกเรตเบลได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ ตอนนี้ทีมเรา over น้อยสุดคือตัวไหนอะเบิร์น เบิร์น ซี บี นะ over เท่าไหร่วะ ร้อยสิบป่ะ เออ มันน้อยตรงไหนวะ ไม่ เบอร์มันร้อยเก้า ร้อยเก้าอะ อันนี้ ร้อยเก้าตัวเดียวทีมนะ ก็ถ้าจะเสริมกองหลังนะ ผมว่ามันมีอยู่กองหลังกินเนี้ย อันนี้คือ สองพัน สามารถแลกได้สองตัวเลย กองหลังนะ เดี๋ยวไปที่สัปดาห์แรกก่อน อ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ กองหลังนะทุกคน เป็นไอ มาเกวสนะทุกคน มาเกวส ซี บี ก็ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมนะ ขออภัยด้วยถ้าอ่านชื่อผิด ราฟาเอล มาเกวสนะ อันนี้ แปดร้อย แต้ม อ่ะ แปดร้อย แต้ม อันนี้คือยังเหลืออยู่นะ ได้เพิ่มมาสาม over แล้วก็ไอเนี้ย เห็นว่าขาดหน้าด้วยนะ มา หน้านะ อ่า หน้าฟอร์รันแรกไปแล้ว ก็จะเหลือใครเนี่ย คาน ประตูเขาไม่น่าขาดนะ เพราะประตูเขาก็มีแล้ว อ่ะ ที่แน่ใครได้รหัสนี้ไปผมแนะนำนะ ให้แลกมอร์เกต แล้วก็สัปดาห์ที่สี่เนี่ย รอดูว่าจะมีแบ็คไหม หรือว่ามีกองหน้าไหม อันนี้คือแนะนำมา ถ้าจะเสริมทีมแบบเอา over pure ๆนะ แต่ถ้าใจรักแลกตัวไหนก็แลกไปฮะ ก็รหัสนี้ train ยี่สิบห้าตัวนะ train แน่นๆนะทุกคน train ตันทุกตัวเลย สำหรับท่า skill เดี๋ยวดูก่อน มันมีพวกที่รหัสตึงๆนะ แต่ไม่ได้ซื้อท่า skill เอาไว้นะ มีคึงบอลถ้ายิงหลอกเปิดทางเลนเชง ตอกมีไหม สต็อปหนาตอกไม่มีไอ้เหี้ยกูว่าละ ลาติโก้ก็ไม่มี อ่าที่สำคัญสำคัญนะก็จะมีต่อกับแอตติโก้เนี่ย โอเคครับคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้านะก็ใครที่สนใจรหัสนี้ inbox มาทางไอ้นี่ Line ผมได้นะหรือเฟซผมก็ได้เจอกันนะในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย